TOYOTA VIGO SMARTCAB สองจุดเจ็ด เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง กระบะลอยเปิดได้ ราคานี้เหมาะสำหรับแม่ค้าแม่ขายผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พันหกร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เดี๋ยวสายลมพาชมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่นะคะ อุบลราชธานี วันนี้สายลมนำเสนอเจ้าคันนี้เลยค่ะ TOYOTA VIGO SMARTCAB นะคะ เครื่อง สองจุดเจ็ด ปี สองพันสิบสอง เกียร์ธรรมดา ที่สำคัญคันนี้เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ค้าขายขนของได้ แล้วกระบะลอยเปิดได้ด้วย เดี๋ยวสายลมพาชมแต่ก่อนอื่น ชมห้องเครื่องกันก่อนนะคะว่าห้องเครื่องจะกิ๊กขนาดไหนค่ะท่านผู้ชม อ่านะคะ เดิมๆเลยนะคะ เครื่องเบนซินประหยัดน้ำมันค่ะท่านผู้ชม อ่ะ สี่สูบนะคะ สองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี ร้อยห้า ไอ้ ร้อยหกสิบสี่ แรงม้านะคะท่านผู้ชม เดิมๆเลยนะคะ อ่ะ ซูมเข้าไปท่านผู้ชม ใช้ได้สองระบบนะคะ ติดแก๊สมาจากโรงงานค่ะท่านผู้ชม สีขาวหายากด้วยนะคะ ราคาก็พิเศษด้วย เดี๋ยวสายลมจะบอกราคาท้ายคลิปนะคะ แต่ก่อนอื่นนั้นต้องชมรอบๆคัน แล้วก็ภายในด้วยว่าภายในจะขนาดไหนนะคะท่านผู้ชม กระจกมองข้างนะคะ ดู อันนี้รอยขัดเงานะคะ ไฟเลี้ยวมาพร้อมกระจกมองข้างท่านผู้ชม นี่ Smart Cab เปิดได้กว้างนะคะ อ่ะ ดูความกว้างของรถเห็นไหมคะ ไม่ต้องไปเรียกคนข้างหน้าบอกว่าถอยให้หน่อย เดี๋ยวคนข้างหลังจะเข้าไม่ต้องนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเบาะน่ะ สั่งมาแล้วนะคะ ใส่มันมีเบาะด้วยนะคะ มาใส่อุปกรณ์ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ครบครันเนี่ยโดยท่านผู้ชมหลายๆท่านจะถามว่าเบาะไปไหน เบาะสั่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเอามาใส่ค่ะท่านผู้ชม เดิมๆเลยนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆ เครื่องเบนซินก็จริง เสียงเบามากนะคะท่านผู้ชม สะอาดสะอ้านด้วยนะคะ อ่า โอเค เข้าง่ายออกง่ายนะคะท่านผู้ชม อ่ะ โอเค อ่า นี่ พระเอกของเรื่องเลยนะคะ คือกระบะลอยเปิดได้ค่ะท่านผู้ชม อ่า สาธิตให้ดู เปิดด้านข้างตรงนี้นะคะ อ่านี่ค่ะท่านผู้ชม ได้เลย โอเค เห็นไหมคะ เอาลง อ่า เห็นไหมคะ อันนี้มีโซ่ไว้เผื่อเราไม่อยากเอาลงทั้งหมด เราก็เกี่ยวโซ่ได้นะคะ อ่า ด้านนี้ก็ง่ายค่ะท่านผู้ชมเหมือนกัน ถอดโซ่ออก นะคะ นะคะ ปึ๊บ โอเค สามด้านเลยค่ะท่านผู้ชมกว้างมากนะคะ เนี่ย อึ๊บ โอเค เห็นไหมคะท่านผู้ชม กว้างมากนะคะ จะขายของตลาดนัดได้นะคะ ค้าขายบนรถเลยนะคะ ขนข้าวขนของได้ค่ะท่านผู้ชม กระบะลอยนี่สุดยอดมากเลยนะคะ กว้างจริงๆ นี่เดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชม ได้หมด ทำมาค้าขายอะไรได้ทุกอย่าง ถ้าเราพร้อมที่จะขายนะคะ คันนี้เหมาะมากนะคะท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวเราดูมาดูเลขไมล์กันก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็กว้างนะ ตัวเปิดอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ ได้เลยเห็นไหมคะ อุปกรณ์ก็ครบกว้างขวางมาก อ้าวเดี๋ยวสายลมพาชมนะคะ เลขไมล์เท่าไหร่ท่านผู้ชม อ่า เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบสองกิโล อ่า ประหยัดน้ำมันมาก เพราะว่าใช้ได้สองระบบนะคะ อ้าวเดี๋ยวสายลมพาว่าสตาร์ทสุดยอดมากคันนี้เห็นไหมติดปุ๊บปับเลยนะคะท่านผู้ชม แอร์ก็เย็น อ่า ชมคะ โอเค เห็นไหมคะ เย็น อ่ะ เย็นไม่พอฉ่ำด้วยค่ะท่านผู้ชม อืม นี่ ตรงพวงมาลัยไม่มีรอยเลยค่ะท่านผู้ชม รอยไม่มี เดิมๆมากเลย นี่เดิมมากเลยค่ะ บ่งบอกว่าเจ้าของเดิมเขารักษาดีมากท่านผู้ชม นะคะ อันนี้ระบบแก๊สเห็นไหมคะ ระบบแก๊ส เราใช้แก๊สใช้น้ำมันได้นะคะท่านผู้ชม ปลอดภัยหายห่วงค่ะ ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เอาท่านผู้ชมหลายๆท่านจะถามว่า เมื่อไหร่จะแจ้งราคาสักทีสอสายลม เอาโอเครถโอเคแล้ว แต่เราอยากทราบว่าราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ นี่ยางก็ยางเดิมๆด้วยเห็นไหมคะ โชว์ยางนิดนึงนี่ใช้ได้อีกนานๆเลยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ อ่านะคะ TOYOTA VIGO Smart Cab สองจุดเจ็ด เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กระบะลอยเปิดได้ ฟังไม่ผิดค่ะท่านผู้ชม ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เริ่มต้นผ่อนที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ท่านผู้ชมสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ